ตอนนี้เรานั่งเครื่องบินจากเชียงใหม่ไปภูเก็ตนะคะ หลังจากขับ ATV มาตอนบ่ายเราก็นั่งเครื่องบินต่อเลยค่ะ วันนี้มาถึงบ่ายเราก็มาที่หาดไม้ขาวกันก่อนในช่วงเย็น มาดูเครื่องบินขึ้นกันค่ะ ช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็กลับห้องที่พักของที่บลูแคนยอนเนี่ยจะไม่มีลิฟต์นะคะ เพราะว่าจะมีที่พักแค่2ชั้น ก็จะเดินขึ้นบันไดกันค่ะ สภาพ 2ชั้นค่ะ ไม่มีลิฟต์นะคะ เดินขึ้นเอา ไม่สูงค่ะ แค่2ชั้นเอง ตอนเช้าก็ไปจองคอร์สเล่นกอล์ฟต่อเลยค่ะ สำหรับที่นี่ผู้ติดตามจะต้องมีรถอีกคันหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนั่งไปด้วยกันเหมือนที่เชียงใหม่ ที่นี่คือถ้าผู้ติดตามก็คือจะมีรถอีกคันหนึ่ง ก็คือทั้งหมดก็จะเป็นรถกอล์ฟ2คันเลยค่ะ ก็จะมีแคดดี้อีก2คน สำหรับที่บลูแคนยอนก็จะเป็นรถแบบนี้นะคะ ไปที่สนามกันเลย สนามกอล์ฟที่บลูแคนยอนนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นยางเยอะค่ะ แต่แตกต่างกับที่เชียงใหม่ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ละที่เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละสนามนะคะ เล่นบางครั้งก็ไม่ได้ดั่งใจ ก็จะมีโมโหบ้าง <chuckles> สวยค่ะ ก็เล่นไปกันได้สัก2ชั่วโมงค่ะ 2ชั่วโมงก็จบละ เราเป็นผู้ติดตามก็ลงสนามด้วยบ้างแล้วก็เก็บภาพ ค่ะจะเป็นต้นยางซะส่วนใหญ่ มีแคดดี้2คน แล้วก็จะมีจุดสำหรับเราแวะซื้อน้ำกับน้ำแข็ง ถ้าเราเหนื่อยมากค่ะ สวยงามมากค่ะต้นยางปลูกเป็นทิวแถว ก็จบสำหรับวันนี้ 1วัน ก็พักอีก1คืนค่ะ นี่คือเป็นบรรยากาศตอนเช้าของที่พักนะคะ ก็จะสวยงามมาก ทิวเขาแล้วก็หมอก